พี่น้อง ลึงแกนกันซุ่มพี่น้อง
ลึงแก่น
ไทยเฮานี
ลึงแก่น่
ลึงแกนกันซุ่มพี่น้อง
ลึงแก่น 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 ลึงแก่น
ลึงแกนกันซุ่มพี่น้อง
ลึงแก่นกันซุ่มพี่น้อง
จ้านี่ล่ะ
ให้เฮานี้
มันสบายสบายของ
ผู้สู่คน
โอ้สู้คน
โอ้
เด้อแฟน
กระดูกแท่ง
เด้อแฟนแฟน
เด้อแฟนแฟน
เอ
เอ้ย
กระดูกแท่ง
ย
เสียงหนูเหลืออีกเยอะลูก
แม่นยังลองหน่อยๆนึงเด้นี่
เออ
<laughs> บ่ได้ลองหลาย
เสียงเหลือบักหลายนึง
แม่น ยามลองอีหลีนั่นบ่
และศิลปินก็หลายล้น
นี่
มาร่วมพ้นอยู่สาวน้อยจนแน่นอัง
เออ เออ
มาขับกล่อมให้แฟนฟัง ได้สนุกกันทั่วหน้า ทั้งลุงป่าดอกหญ้าลาน
จะรอดไหม
หลายจังหวัดหลายหมู่บ้าน มาสร้างก่อดอกน้ำกัน เออเออ
โอ้ยได้แล้ว
สารพันแนวเสียง
เออ
เออ
ห้องทรงแฟ
ตบมือก่อน
นก็คอยปลื้ม
มือบ่ว่าง ตบมือก่อนมือบ่ว่าง
โอ้
และบอกให้ลืมแรงใจเจ้า ศรัทธาเฮาเด้อน้องพี่
โอ้คันวาสนาได้น้อย
และมาสัมพันธ์ไมตรี ลึงแก่นกันลึงแก่นลึงแก่น
หนึ่งแก่น
แกนกันซุ่มพี่
หนึ่งแกนกัน
แก่นลงต่ำ
ลึงแก่น
เออ
กันซุ่มพี่น้องให้เฮานี้ ผู้สู่คน
ฮะ
เด้อแฟนแฟน
เด้อแฟนแฟนเอ้
เอ้
ย
ย
โอ้ย
โอ้ย ละน
นะนะอ่ะอ่ะอ่ะ
นั่นได้แล้ว แต่เพิ่นบ่ได้คุ้น
ถ้าว่าติ่มมันสิว่า
เอามาเจ้า
แม่นเว้าเต็มมันเว้าง่าย
ง่ายถ้าว่าติ่มเสียงมันก็สิว่าง่าย
เสียงหยังมาหลายคักหลายแหน่แท้ โจ๊กขี้ตะแลแล้ว
ทำไมแย่ด่า
โอ้ยกูเหมือนแล้วซุ่มนี่เด้
ไอ้หน่อยน่ะก็นั่งเฝ้า
ได้แล้วได้ก่อนนี่ตัวหนังสืองามแท้
และศิลปินกะลายล้น มารวมพ้นอยู่สาวน้อยจนแอนอัง มาขับกล่อมให้แฟนฟัง ได้สนุกกันทั่วหน้า ทั้งลุงป่าดอกหญ้าลาน หลายจังหวัดหลายหมู่บ้าน
อืม
มาสร้างก่อดอกน้ำกัน เออ เออ
โอ้
สารพันแนวเสียง
เสียงหลาย
ห้องส่งแฟนก็คอยปลื้ม และบ่เคยลืมแรงใจเจ้า ศรัทธาเฮา เด้อน้องพี่ และมาสัมพันธ์ไมตรี ลึงแก่นกันซุ่มพี่
อืม
แก่น
มา
น้อง
นั่น
สัมพันธ์ไม่ตี
หนึ่งแกน
ลึงแกนกันซุ่ม
หนึ่ง
ลึง
พี่
แกนหนึ่ง
แก่น
น้อ
แกน
ลึงแก่น
ง
แกนกัน
ลึงแก่น
ลึงแกนกัน
เออ
ลึงแก่น
ซุ่มพี่น้อง
หนึ่งแกนกัน
ลึงแก่นกันซุ่มพี่น้องให้เฮานี่
เออ เออ
ผู้สู่คน เจอแฟนแฟนโอ้ย โอ้ยนาโอ้ยนอโอ้ย
หนวดแฟนโบราณ
ละนา
อืม ได้แล้วเด้นี่
ได้แล้วมันติดอยู่หมองนี้น้อยเดียวตอนนี้ก็หมอง เพิ่มลึงแกนข้ามกัน
เอ้า พ่อลูกคู่กรรมเนาะ
ลึงแกนกันซุ่มพี่น้องไทย
เขา
ลึ
เฮานี่
เจ้าบ่เห็นเบื้องหลัง
งแก่น แก่น
ลึงแกนกันซุ่มพี่
แก่น
แกน
น้อง
ขอนแก่น
เออหนึ่ง
แมน
ลึงแก่นกันซุ่มพี่น้อง
แกน หนึ่งแกนกัน
ขอนแก่นน่ะ
แกน
ขอนแก่นเลยล่ะ
ลามาสัมพันธ์ไมตรี
แกน
ป๋อมแปมวันนี้มีรำถวายนะคะ
ลึงแก่นกันซุ่มพี่น้อง
ลำถวาย มี
ลึงแก่น
ถวายกกโพด
กันซุ่มพี่น้อง
ถวายก็กล้วย
แม่ปีอยู่นี่แหม
แม่ปีบ่ให้ไปง่าโพดก็บ่ให้ไป
ลามาสัมพันธ์ไมตรี ลึงแก่นกันซุ่มพี่น้อง ลึงแก่นกัน
ซุ่ม ซุ่ม
ละมาสัมพันธ์ไม่ตี
ซุ่ม
เรื่องแกนกันซุ่มพี่น้อง
ฮะ
ไทยเฮานี
ซุ่ม
หยอกกันเดี๋ยวมันก็ตีกัน
่ ผู้สู่คน เด้อแฟนแฟนโอ้
ตีกันขากันมาสั่ง ตีกันแล้ว
ยโอ้ยนาโอ้ยน้อยละนา
ฟังได้ชนะ
ลามาสัมพันธ์ไมตรี ลึงแก่นกันซุ่มพี่น้อง
เออ
เออ
เรื่องแก่นกันซุ่มพี่น้อง
ลึงแก่น
เรื่องแกนกันซุ่มพี่น้อง
ลึงแก่น
ขอนแก่นนี่ไหม
ไทยเฮานี่
กันซุ่มพี่น้อง
ขอนแก่นนี่ไหม
มื้อนี้เขาล่ำเรื่องหยัง
อยากกินโค้กอีกแล้วไหม
ว่ามันสีจำปาสีต้นว่าเฮาบ่ได้มาแต่แก่เดียวนี่
อยาก เอาเข้า
จำปาก็ดีเด้
เขาคือว่าไม่แน่แจก
เงาะบ่ได้ออกฉากแรกบ่
เงาะดีกว่า
เราเอ็มมาหาใช่ไหม
เย่ติดกาวแล้วกาวมันติดเล็บใหญ่
เพื่อนเราบอกเขาแจกไปนี่
มันติดเล็บเดียวมันขวงหมดล่ะ
ได้แล้วได้แล
เอาเลยหาชิมาได้กินได้กุ้ง
้วอีกจังหน่อยนี่
ลึงแก่นกันซุ่มพี่น้อง
เรื่องแกนกันซุ่มพี่น้อง
ไปเบียง 150
ไทยเฮานี่ ผู้สู่คน
โอ้สู้คน
เด้อแฟนเด้อ โอ้ย ก็เห็นงามใช่ปะ
เบิ่งเอาเด้อหมู่เจ้ากลัวจะได้เบิ่งคลิปที่ข่อยแต่ละคลิปนี่ที่ข่อยลำบากคือหยังนี่พุ่นน่ะ
ฮะ แม่ซื้อเอา 50บาทนึงด้วยนี่
เขามดเขาซองเขาหยังว่าซั่น
ซื้อมาติด
เทิงหนวดเทิงหยังพร้อมเด้อนี่
นี่มัน
เทิงหนวดเทิงหยังพร้อม
อีหยังอีหยังนี่
หนวด
ถูกตีนแล้วล่าสุด
ลึงแก่นกันซุ่มพี่น้อง
ลึงแกนกันซุ่มพี่น้อง
เปิดให้ เปิดให้
ลึงแก่น
กันใช่ไปรับน้องอุ้งอิงคือเป็นมินิคือบ่ดาคือบ่ปากกับแม่หน่อย
กันซุ่มพี่น้อ ง
ไป
บ่แม่นหยังจ้ะแอดมินไปแทนจ้ะ
ให้เฮา
เออ เอาฟ้ามันออกไหม
สู่สู่คน
ทายแล้วทายเสร็จแล้ว
เจอแฟนแฟนโอ้โอ้โอ
เลียนไปโหลดให้พร้อมไกล้บันไดกันไป
ย โอ
ปล่อยให้พร้อม้ปล่อยคลิปให้พร้อม
ย
แม่น
ขีดโฆษณาหาปิดเฮ็ดให้เบิดเลย
เฮ็ดน้ำโป๊กให้พร้อม เฮ็ดน้ำโป๊กพร้อม
ผู้หญิง เราลำเก่งแล้วยังลง
ลูกชายแล้วตัวนั้น
และศิลปินก็หลายล้น มารวมพ้นอยู่สาวน้อยจนแอน
ลูกเลิกตัว เสิร์กดูเนาะ
มาขับกล่อมให้แฟนฟังได้สนุกกันทั่วหน้า
ในลูกเมา
ทั้งลุงป้าดอกยาลา
เมาเหล้าขาว เมาเหล้าขาวหรือเสิร์กกัน
ทั้งลุงป่า
น้ำมาแล้ว
ทั้งลุงป่า
ที่นี่ออกอยู่ห้องให้
หลาน
อยู่ออกอยู่ก้องให้
ทั้งลุงป่าดอกยาลา
หัวเลี่ยว่าสัน
ทั้งลุงป่าดอกยาลาน
งัวเลี้ยงให้
หลายจังหวัดหลายหมู่บ้าน มาสร้างก่อดอกน้ำกัน
ที่นี่ออกอยู่กกกล้วยมาเลี่ยว่าสัน
ไก่เดียว
สารพันแนวเสียง
สารพันแนวเสียงห้อง
สารพันแนวเสียง ห้องส่งแฟนก็คอยปลื้ม
เจ้าหน่อยจังทายนะแม่เด้อ
แต่ว่าเคยลืมแรงใจเจ้า
ถาแป๊บนึง
เฮา ได้นอ
ยืนถาแป๊บนึง
เป็นตะล่ำก่อนมวนเสียงไหม
และมาสัมพันธ์
อีหยังคือเย็นดาก
ลืมแก่นกันซุ่ม
เฮ็ดไปทั่วแล้วสู้
แกนกันซุ่มพี่
เอาขวดเอ็มร้อยมายันดากเฮา
แก่นกันซุ่มพี่น้อง
ให้เฮานี่
โอ้สู่คน เด้อแฟนแฟนโอ้โอ้โอ้ย โอ้ยนาโอ้
อีหยังนี่ พี่น้องวิทยาการใช้เลยอีหยังเลย
ละ
คือมายันดากเข้าได้เลยนี่
ก็น่าได้ความสำเนียงกับสีมาเปะกว่าเก่าอีก
เล่นได้อีกหลายเสียงหลายแฮงเสียงเรืออีกบักคัก
เสียงจะหน่อย
ลองลองสูเสียงกันหน่อยลูก
เสียงหลายอีหลี
เสียงเลย
เสียงคนหลายอีหลี
และศิลปินกลายล้น มารวมพลอยู่สาวน้อยจนแน่นอัง
เออ
หาขับกล่อมให้แฟนฟัง ได้สนุกกันทั่วหน้า ทั้งลุงป่าดอกหญ้าลาน หลายจังหวัดหลายหมู่บ้าน มาสร้างก็มาสร้างก็ดอกน้ำกัน เออ เออ
อืม
สารพันแนวเสียง ห้องส่งแฟนก็คอยปลื้ม
ทุกกรรม
ไอ้วัด
เออ
และบอกให้ลืมแรงใจเจ้า ศรัทธาเฮาเดินออกพี่
ปัดปาก
และมาสัมพันธ์ไมตรี ลึงแก่นกันซุ่มพี่น้อง ให้เฮา
พี่น้อง น้องไหนไหนคุณแม่ น้อง
สู่คน เด้อแฟนแฟนเอ้ยโอ้ยนาโอ้ยนอ
อันลงได้แล้ว เหลืออันคำว่าน้องบ่ว่างั้น
ถามว่าปอด กันซุ่มมาสัมพันธ์ไมตรี ลึงแก่นกัน
ซุมพี่น้อง อีหล่าลืมเล่น ลืมเล่นเสียง
ไปยังได้กันเลย เรื่องแก่นกันซุมพี่น้อง เรื่องแก่นกันซุมพี่น้อง ให้เฮานี่
น้อง แต่มื้อนั้นก็ 2 ทุ่ม ทุ่มครึ่งเนาะแม่ มื้อนั้น
ป้า 2 ทุ่ม 9 นาที แม่บ่ทันแต่งหน้า มื้อนั้นบอกว่าใส่ชุด
ค่ะพี่น้องคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ ได้แล้วเรียบร้อยมื้อนี้พี่น้องค่ะ เตรียมตัวเช็คซาวด์